สำหรับท่านที่เกิดราศีตุลเป็นรูปตาช่างนะครับลิบราภาษาอังกฤษเรียกลิบรา คือท่านที่เกิดระหว่าง ยี่สิบสี่ กันยาถึง ยี่สิบสาม ตุลาจะขอเตือนแจ้งให้ทราบก่อนว่าราศีที่ผมเลือกวันเกิดเนี่ยมันเป็นแบบของฝรั่งนะครับถ้าเป็นของไทยมันจะเอาวันต่างกันคือตุลอาจจะเป็นหนึ่งตุลาถึงสิบห้าตุลาอะไรแบบนี้อันนี้เป็นแบบ astrology ของฝรั่งเขาจะใช้แบบนี้ หรือท่านจะดูอีกแบบคือท่านไปผูกเวลาเกิดแล้วลัคนาราศีอะไรก็มันก็จะเป็นสองงานคือเอาเอาตามวันเกิดหรือตาม ลัคนาเกิดสำหรับปีหกสี่ของชาวราศีตุลเรื่องงาน Page of Wands หมายถึงเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆนะโปรเจกต์ใหม่เนี่ยดีมากเลยเพราะมันจะขึ้นสิบไม้เท้าแสดงว่า จะให้ผลมากดีมากหมายถึงว่าท่านจะต้อง ทำอะไรที่เป็นของตัวเองได้ละจะเริ่มทำเองละนะหรือเขาอาจจะทำส่วนตัวมานานแล้วเพราะมันไพ่ไพ่งานมันขึ้นถึงเบอร์สิบอ่ะ มันคือเล็กๆไม่ถ้าถ้าเราเป็นลูกจ้างเนี่ยเราจะได้ไพ่ไม้เท้าเป็นเบอร์หกเบอร์เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันเป็นสิบเนี่ยเนี่ยคือมันเป็น volume แล้วแล้วชาวราศีตุล สำหรับ ผู้หญิงนะจะเด่นเป็นพิเศษเพราะมีไพ่ Empress ไพ่ Empress คือไพ่คุณนายแล้วก็พวกที่เป็น ครูบาอาจารย์เป็นหมอ หรือเป็นหมอดู นะส่วนไอ้ตัว Devil เนี่ย มันอาจจะดูไม่ค่อยดีแต่ Devil นี่มันคือเครื่องรางของขลังมันคือราหูมันคือ Devil ราหูก็ จะจะขายเครื่องรางของขลังแต่ถ้าเป็น อาชีพเนี่ยอาชีพเนี่ยมันคืออบายมุขเนี่ยสุรานารีภาชีกีฬาบัตรเว็บพนันออนไลน์ต่างๆขายเหล้าขายเบียร์ของที่เป็นอบายมุขอ่ะถูกสำหรับชาวราศีตุล นะหรือจะแต่ถ้าด้านไม่ดีเนี่ยนะในเราจะเห็นว่าไพ่การเงินของเราราศีตุลอ่ะ มันก็ไม่มีใครขึ้นนะตั้งแต่ดูมานี่มีราศี เมถุนนะฮะได้อันดับหนึ่งได้ห้าดาวได้ The Sun ได้สิบเหรียญได้ Ace ราศีสิงห์ที่เหลือมานี้ไพ่เงินยังไม่ขึ้นสักราศีเลย มีราศีเมษกันนิดเดียวราศีตุลก็ไม่ต่างคือพูดตามความจริงว่าประเทศไทยในปีหกสี่มันยากที่จะ ธุรกิจมันฝืดเนี่ยไพ่ฤาษีนี่คือ จะดีหน่อยก็โรงเรียนเนี่ยโรงเรียนต่างๆค่าเรียนค่าเทอมเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองปฏิเสธไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินน่ะ ต้องประคองประคองไปก่อน แต่ในช่วงที่เศรษฐกิจดาวเนี่ย ธุรกิจการพนันมันก็แน่ละคนมันต้องหมุนเงินน่ะชาวบ้านร้านช่องก็แทงหวยก็ไม่ได้สองตัวสามตัวเลขอันเลขล็อกอะไรกันตามเรื่องตามราว เราห้ามไม่ให้มีการพนันไม่ได้หรอก มันไม่ใช่สิ่งที่ มันมีมาตั้งแต่นานนานนมนานแล้วตั้งแต่รัชกาลที่ห้าที่ สั่งให้มีเก็บเบี้ยอากรบ่อนเบี้ยกับนายโรงบ่อนคือมีมานานแล้วเพียงแต่เราจะยอมรับมันหรือทำให้มันถูกต้องทำเป็น hotel ห้าดาวบนเกาะส่วนตัวให้เศรษฐีก็ไปเล่นเพราะถ้าคนมันจะเล่นมันก็หาที่เล่นจนได้หรือถ้าคนมันจะพนันมันพนันได้ทุกอย่างนะครับมวยก็พนันได้ เล่นไทยแบงค์ไทยเบอร์คือคนไทยกับการพนันน่ะมันมากันนานแล้วนั้นเรื่องการเงินก็คือเงินเงินเงิน black money นี่แหละ ตลาดนี้ขายของหนีภาษีขายเหล้าเบียร์หนีภาษีบอลอะไรต่างๆเป็นความจริงแล้วต้องยอมรับเรื่องความรักชาวราศีตุลส่วนหนึ่งก็มีแฟน อีกส่วนหนึ่งก็ไม่มีไปเลยเป็นโสดไปเลย เพราะถ้ามีมันก็เป็นอะไรลักษณะว่าไม่เปิดเผย นั่นก็เป็นดวงภาพรวมของเราชาวราศีตุลนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าท่านจะคิดการงาน มันก็คงต้องเป็นแบบนี้แหละครับหรือถ้าท่านไม่เป็นครูบาอาจารย์เป็นหมอ ก็เป็นเจ้าของเรื่องสวนไร่นา เนี่ยค่ายางก็ถูกเหลือเกินหรือแม้กระทั่งทำธุรกิจ <laughs> หวยออนไลน์รับพนันบอลออนไลน์ นั่นก็โดยสรุปนะเรื่องการงานราศีตุล เริ่มงานใหม่เปลี่ยนแนวอาชีพหรือขายเหล้าขายเบียร์ร้านของชำเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นหมอ เป็นทำสวน พืชไร่ทำสวนทุเรียนก็ได้หรือเป็นคุณนายสำหรับผู้หญิง นี่ก็เป็นคำสรุปของชาวราศีตุลในปีหกสี่ครับ